สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Story ชีวิตภัณฑิราอีกแล้วนะคะ หลายๆคนคงได้ยินชื่อของสะพานมอญหรือสะพานที่ยาวที่สุดนั้น ต่างคนก็รู้จักชายแดนสังขละบุรี เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักสังขละบุรีซึ่งเป็นชายแดน เป็นอำเภอที่ติดต่อกับชายแดนพม่า ห่างจากตัวเมืองประมาณ สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร และห่างจากอำเภอทองผาภูมิเพียงแค่ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวอำเภอตั้งอยู่บริเวณที่เรียกว่าสามประสบ คือสถานที่ลำน้ำสามสายได้แก่ แม่น้ำซองกะเลีย แม่น้ำบิกลี่ และแม่น้ำลันตี ซึ่งไหลมาบรรจบกัน เป็นที่มาของแม่น้ำแคว เมืองแห่งสายน้ำ ทัศนียภาพโดยรวมของสังขบุรี ถูกล้อมด้วยขุนเขา มีแม่น้ำซองกะเลีย ซึ่งมีต้นน้ำกำเนิดจากประเทศพม่าที่ไหลผ่าน เป็นส่วนหนึ่งของวิถีริมแม่น้ำสองฝั่ง เชื่อมชนชาติมอญ ไทย และพม่าไว้ด้วยกัน แม่น้ำซองกะเลียเป็นชื่อเรียกภาษามอญ แปลเป็นไทยว่า ฝั่งโน้น เป็นแม่น้ำสายที่แบ่งเขตแดนอำเภอสังขบุรีเป็นสองฟาก ฝั่งหนึ่งคือตัวอำเภอ เป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการ บรรดาที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่เป็นคนไทยพูดภาษากลาง สังขบุรีจึงกลายเป็นเมืองที่มีความหลากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม มาถึงสะพานมอญ ตัวประสานสองฝั่งที่เห็นเป็นรูปธรรมและจับต้องได้ถึงมนต์เสน่ห์ ซึ่งมีอีกชื่อที่เรียกว่า สะพานอุตมมานุสรณ์ สะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาวถึง แปดร้อยห้าสิบ เมตร สร้างเพื่อใช้ข้ามแม่น้ำซองกาเลีย เชื่อมการสัญจรมอญกับสังขะ ให้ถึงกัน สะพานมอญยังเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์ และแสงยามเช้าที่สวยงาม พร้อมสัมผัสถึงชาวบ้าน กลางสายหมอกนั่นเองค่ะ ไม่เพียงแต่ผู้คนที่มาเยือนที่นี่จะได้สัมผัสทั้งหมอกและบรรยากาศที่สดชื่น อีกทั้งยังได้สัมผัสวัฒนธรรมของคนไทยและคนมอญที่อยู่ที่นี่ ซึ่งทำให้ใครหลายๆคนได้มาเยือนที่นี่ต่างติดอกติดใจและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วัฒนธรรมคนที่นี่ สามารถทำให้หวนนึกถึงวันเก่าๆ และอยากมาเยี่ยมเยือนอีกครั้ง และอยากมาเยือนที่นี่อีก ขอบคุณค่ะ